สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มาๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยขมอีกแล้ว ใส่ขี้เพี้ย ใส่ดี ใส่ขี้เพี้ยพี่น้อง ขมๆ แซ่บๆ คือเก่า กับบรรยากาศอบอ้าว คือฝนสิตกทุกคน มาๆ บ่หลายห่างนี่ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคน ผักกาดผักแกมก็สิมีนี่แหละ ผักกาดขาว แล้วก็สิมีมะระขี้นก นี่หน่วยน้อยๆ กำลังกินพี่น้อง แล้วก็ยอดมะระ นี่ อันนี้พริกขี้หนู 100 เม็ด มาๆ บ่หลายห่าง ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคน มาๆ โอ้ย ได้ของแซ่บของมักอีกแล้วทุกคน ของแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ นี่ คำแรกแหกหมาน ลุย พริกขี้หนูนี่ 100 เม็ดเลยทุกคน สดๆ เนี่ย เป็นกำเลยเนี่ย 5 เม็ดนะ กรอบๆ มะระ มะระอันกรอบเป็นกรอบทุกคน กินกับพริกขี้หนูนี่ 100 เม็ด มาๆ ทุกคน เห็นปะ เป็นร้อยปานนั้นเนี่ย มา อยู่เป็นกำเลยทุกคน กับมะระกรอบๆ ทีละห้า ทีละหกไปเด้อ พริกขี้หนู ผักบ่ค่อยหลายทุกคนนะ มันก็อย่างสองอย่างแหละ เน้นพริกมื้อนี้ คำใหญ่ๆ เน้นพริกขี้หนู หก 100 เม็ดเนี่ย 100 หน่วยทุกคน พริกขี้หนู กรอบแฮง มะระ อันนี้ก็หก ใส่คำละหก คำละหกโลด อยู่เป็นกำเลย โอ้ มะระกรอบเป็นกรอบ ใส่ไปเน้นๆ เลยทุกคน เห็นปะ เก็บมาแต่สวนนะพริก ปลูกต้นหนึ่ง ดกพอแล้วทุกคน พอได้เก็บอยู่ กินมันสะใจมั้ง พริกเป็นอะไร โอ้ สะใจแฮง กินเผ็ด กินพริกนะ เอา คำสุดท้ายทุกคน โอ้ พี่น้อง สุดยอด คักขนาด แซ่บอีหลี ข้าวเกือบเบิด ก้อยขม สุดยอดพี่น้อง อิ่มหนำสำราญ โอ้ แซ่บคักอีหลี กับพริก 100 เม็ด เอา คลิปนี้ส่ำนี้แหละ อิ่มหนำสำราญ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่เนาะทุกคน ว่าบ่าวทองสิมีอิหยังมากินเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี